สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม
Okay.
ดิฉันก็ได้มาจะมาแก้แค้นอาเต้ยทีวีจ้านะคะ เพราะว่า อาเต้ยทีวีจ้านั้น อา อาทิตย์ก่อนยิงผมไปสิบสี่หัว ที่ผมยอมให้เขายิงหัวขนาดนั้นก็เพราะว่าเขาจ้างผมเขาจ้างผมห้าสิบบาทนะครับ ผมก็เอานะครับ เพราะว่า เงินคำมันหายากนะคะทุกคน อ้าวหัวแตกแล้วเหรอคะ โอ้โหอาเต้ไก่อาเต้ไก่ บอกแล้วแค่นี้มันต้องชำระนะคะท่านผู้ชม
บ้าเปล่าเนี่ย
จังหวะนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าจังหวะนี้นะคะ ทุกคน เราก็ได้ ลูกซองลูกซองลูกซองควงมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังรอเวลาที่มันจะเปิดไปนะคะ รู้สึกเหมือนว่าอาเต็บ อาเต็บสเต็ป น้องฟ้าใสนี่ไม่ค่อยโหดเลยนะคะท่านผู้ชม อุ๊ยอาเต้มาแล้วอือหือเจ็บเจ็บไปแล้วอาเต้ อุ๊ยอาเต้ อาเต้ใจใจเย็นอาเต้ อุ๊ยทุกคนอาเต้กลัวกลัวน้องฟ้าใสวิ่งหนีอาเต้วิ่งหนีน้องฟ้าใสแล้ววิ่งไปตรงนั้นแล้ว อุ๊ยอุ๊ยรอด้วย รอด้วยฮิว นี่ทุกคน นี่หัวแตกไปนี่ อาเต้ไก่อาเต้ไก่ บอกแล้วว่าดิฉันจะมาแก้แค้น ทุกคนที่เห็นไปอันนั้นก็เพราะว่าก็เพราะว่าน้องฟ้าใส น้องฟ้าใส อ่อนให้นะคะเพราะว่า เงินห้าสิบบาทเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะทุกคนดิฉันก็อยากได้นะคะดิฉันก็เลยยอมแบบเป็นไก่ให้แบบว่า ให้อาเต้ยิงหัวฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยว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  มันต้องเจอกับน้องฟ้าใส มันต้องเจอกับน้องฟ้าใสหมดเลย ไหนวะไหนวะเต้อยู่ไหนเต้อยู่ไหน อุ้ยอือหือ อือหือ นี่หัวแตกไปซะ อาเต้ไก่อาเต้ไก่อาเต้ไก่ อือหือ บอก วว่า น้องฟ้าใสนี่ของจริงนะทุกคน คือคลิปนี้คลิปนี้อาเต้บอกว่าถ้าน้องฟ้าใสชนะคืออาเต้ก็จะเอามาลงให้นะคะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ยังไงน้องฟ้าใสก็ชนะอยู่แล้วนะคะ เฮ้ยทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเห็นแล้วทุกคน นี่ทุกคนอยู่ไหนวะ อาเต้จุกเก่งจังเลย เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะทุกคน มาแล้วอาเต้มาแล้วอาเต้มาแล้ว เฮ้ยทุกคน ไหนแล้วหายไปไหนแล้วเอ้ยอาเต้วิ่งหนีเหรอ นี่หัวเจ๊กหัวเจ๊ก อาเต้ไก่อาเต้ไก่อาเต้ไก่
บ้าเปล่าเนี่ย
อาเต้โคตรใจเลยทุกคน นี่ตอนนี้ก็สี่ศูนย์แล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็ต้องสักประมาณ หกเจ็ดคิวน่าจะได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะสเต็ปตั้งไอสบอย เริ่มจะเร็วขึ้นแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าดิฉันจะวิ่งช้ามากเลยนะคะท่านผู้ชม วิ่งโคตรช้าเลยอุ้ยนี่ไงอาเต้มาแล้ว อุ้ยอาเต้ใจเย็น อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้โห อาเต้ขี้กากอาเต้ขี้กากอาเต้ขี้กาก อาเต้ขี้กากมากเลยอาเต้ขี้กากมากเลย โอ้โหนิดเดียวจะแบนเย่ นี่เป้งปิ๊บ จึ๊กนะคะท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชม จังหวะนี้นะคะทุกคนจังหวะนี้นะคะทุกคน อาเต้ยิงหัว น้องฟ้าใสไม่ได้เลยนะคะอุ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเป้ง อืมอืม เป้งอือหือจิ๊ก อืออืออือหือ เป้งใส่ เป้งใส่อาเต้เหรออุ้ย นี่ติดหัวทุกคนอืมตั้งไอ้สมอกันก่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเต้อาเต้เอาอาเต้วิ่งหนี อาเต้วิ่งหนี คิดหิน นี่หัวแตกครับทุกคนหัวแตกเลยค่ะ ข้อหาเล่นที่กาก บอกแล้วว่าอย่าให้น้องฟ้าใสไอ้จริงนี่นี่นี่แค่ขนาดขนาด ขนาดวิ่งยังไม่เป็นนะเนี่ยคือจริงๆแล้วมันจะวิ่งเร็วกว่านี้หรือเปล่า รู้สึกเหมือนว่าจะกินตัวละครตัวนี้มันวิ่งช้าช้านะคะท่านผู้ชม นะคะทุกคน คือวิ่งโคตรช้าเลยดูดิ ดูดิน้องฟ้าใสก็วิ่งแบบสุดเร็วแล้วนะเนี่ยยังได้แค่นี้เอง ถ้าถือปืนโอ้โหยิ่งวิ่งช้าขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าถือปืนวิ่งเร็วนะทุกคนเอ้ยมันเพี้ยวกว่านะทุกคน เวลาวิ่งนี่ถือปืนวิ่งนะคะนี่เจอแล้ว นี่กี่หัว นี่หัวแตกไปนี่โอ้โห โคตรไก่เลย นี่นะคะทุกคน คือเจ็ดคิวเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรหลายก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะฝากติดตามอาเต้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเอ้ยอย่าไปติดตามเลยอาเต้ มาติดตามน้องฟ้าไสทีวีจ้าดีกว่านะคะคืออาเต้มันกากอย่าไปติดตามนะคะอย่าไปติดตาม